ทุกคน ทุกคน วันนี้จะไปหาเห็ดละ ทุกคน วันนี้ลุงจะไปหาเห็ด อยากกินแกงเห็ดมากๆ เลย พอดีซื้อผักหวานมานะคะ จะไปหาเห็ด มันเคยเกิดขึ้นอยู่ตรงแถวๆ ในป่าข้างบ้าน เดี๋ยวเข้าไปหาเห็ดกัน อุ้ย จะมีไหมเนี่ย เสียงคนมาหาก็เยอะนะคะ อุ้ย นั่นดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง เห็นแล้ว เห็นแล้ว อุ้ย นั่น นั่นนะ นั่น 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 เห็นแล้ว เห็นแล้ว อุ้ย อุ้ย เห็นแล้ว เห็นแล้ว ว้าย เห็ดดอกบักใหญ่เลย ดูสิ ดูสิ อุ้ย อุ้ย มาเก็บเห็ด อุ้ย โอ้ย ดอกใหญ่แท้ ว้าย ดอกใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลย อุ้ย วันนี้จะกินแกงเห็ดละ อุ้ย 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 มาอีกแล้วดอกหนึ่ง อุ้ย ดอกเบ้อเร่อเท่อเลย อุ้ย ดอกบักใหญ่หนึ่ง อุ้ย ได้สองดอก อุ้ย ได้อีกแล้วสามดอก ว้าย Hab schon gefunden อุ้ย ได้เห็ดดอกบักใหญ่เลย จะเอาไปแกง จะเอาไปแกง จะเอาไปแกงกิน ไป ได้เห็ดแล้ว ได้เห็ดแล้ว เอาไปแกงสามดอกนี้ก็พอแล้วล่ะ อุ้ย อุ้ย ดอกบักใหญ่เลย ขี้ดินเต็มดากอะญะเลย อุ้ย Leute, Leute, heute ich mach Pilzsuppe อุ้ย Darf ich essen oder nicht? Nein, oder? <laughs> Ich hab Angst, Leute. Das darf ich essen, nee, ne? <laughs> Nein, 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 nein.